ท่านสาธุชนพัทธบริษัททั้งหลายเวลาการผ่านมาหลังจากการเล่าประวัติการตายครั้งที่ห้าของผมแล้วท่านน้นหลายก็คงจะทราบว่าอารมณ์จิตในตอนนั้นเป็นอารมณ์จิตเนื่องด้วยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะพิจารณากันแล้วก็ถือว่าเป็นอารมณ์จิตที่เนื่องโดยเรียสัตว์แต่ว่าขอท่านหลายเมื่อฟังแล้วก็จงอยากเข้าใจว่าผมเป็นพระอรหันต์หรือว่าจงอยาเข้าใจว่าผมเป็นพระทร,รงฌา,า,านส,าสมาบัติผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเป็นพระทรงอะไรทั้งหมด มีความเข้าใจอยู่อย่างเดียวว่ามีการรักประทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาการเท่านี้ก็พอผมรักพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของผมจริงๆการตายแต่และครั้งที่จะต้องตายก็อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่ไปใช้คําว่าพระพุทธเจ้าเข้าบรรดาท่านหลายจะคิดว่าผมโอดอุตริมนุสธรรมว่าพระพุทธเจ้าทนิพันไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าที่ไหนจะมาสอนผมจะมาสแสดงให้ผมเห็นอันนี้ผมก็ไม่สู้ท่านถ้าว่าท่านจะมายันกันแบบนี้ผมก็ถือว่าพระพุทธเจ้าที่ผมเห็นนั้นก็คือพระพุทธนิมิต จะเป็นพระพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาสถิตอยู่ข้างหน้าผมเองหรือว่าท่านจะไม่มาก็ช่างไม่สำคัญเมื่อเห็นพระรูปรององประโคมก็องสมเด็จประทรงทันในนิมิตก็ถือว่าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้านี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าของผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าของใคร เนื่อว่าใครจะเห็นจะถือว่าเป็นพระได้เจ้าของท่านด้วยก็ไม่ปฏิเสธผมก็ไม่หวงเหมือนกันนี่ไปที่พูดนี้ก็เป็นการป้องกันที่คนก็จะหาว่าผมน่ากลัวจะสติไม่ดีแต่ความจริงถ้าจะว่ากันไปผมนี่ก็สติไม่ดีเหมือนกันเพร่ะว่าถ้าสติดีผมคงจะเห็นวรจะเห็นว่าโลกนี้มัน สวยสดงดงามมีความมิจิตแต่การตาเป็นของน่ารักเป็นของน่าอยู่และพระกระแสพระัทธรรมขององค์สมเด็จพระบระมครูที่กล่าวว่าสูทั้งหลายจุมดูโลกนี้อันตรการดุจราชรส <c oughs> ที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คำนี้มันจับใจผมมาตั้งแต่เรียนนักธรรมเอกจับใจจริงๆสำหรับวันนี้เราก็มาพูดถึงอริยสัจในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นอันว่าสรุปจบกันท่านบอกว่าการจะตัดตัณหาคือความอยากที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ได้ นั่นก็ได้แก่อาศัยมักแปดประการคำว่ามักติมปลวะาหนทางคือหรือว่าเครื่องมือเป็นการปฏิบัติคือทางสาแปดสายนั่นเองที่เรียกกันว่ามัชชิม,มาปฏิบัติเป็นทางสายกลางกลางนี่ท่านสอนเราไว้ว่ายังไง หนึ่งสมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นหน้าเรียรสัตสีเห็นยังไงเห็นหน้าเรียรสัตสีท่านเบอร์ทุกข์แล้วก็นั่งมองความทุกข์ไล่เบีย้ยมันเลยว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีวันไหนสุขมั่งเอาความจริงเข้าไปสู้ อย่าใช้อารมณ์จิตที่เกี่ยวกับโลกีวิสัยใช้กำลังใจที่เป็นธรรมว่าชาติวิทุก้าความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุก้าความแก่เป็นทุกข์มรณะวิทุก้าความตายเป็นทุกข โสกะปรีเทวทุกโทมนัสสุปายญญาตความเศร้าโศกเสียใจเพราะยึดโน่นทืนนี่รักโนรกนรักนี่เป็นสำคัญพัดพรากจากกันเอาทุกเสียใจเป็นอันว่าทุกเห็นไม่อยากทุกเกิดจากอะไรเกิดจากตันหาเมื่อตันหามันเป็นของไม่ดีเราก็ทำลายตันหา โดยใช้มรรคติปฏิปทาคือใช้ปัญญาเป็นตัวนำพิจารณาเห็นตัวทุกตัวน,นี้สิ่งทั้งหลายในโลกเรามันเกาะมานานเราที่จะเปล่องการเกาะสภาวะของโลกคือวัตถุก,ก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีร่างกายเราก็ดีร่างกายบคุคคลอื่นก็ดีเราก็ต้องย้อนไปดูมหาสิบฐานตัแต่ต้นจนยันอริยสัจ ทรงกำลังใจไว้อย่างนั้นเป็นปกติผลที่สุดปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริงมันก็จะปรากฏปัญญาตัวเห็นอริยสัตว์นี้ผมขอแนะนำท่านว่าจงใช้ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตื่นจากหลับจะลืมตาหรือยังไม่ลืมตาก็อย่างก็ช่างเถอะจนกว่ามันจะหลับไป จงใช้ปัญญาเห็นอริยสัจเห็นปัจจัยเครื่องความทุกข์เห็นเหตุคของความทุกข์เห็นตัวสภาวะที่ดับเป็นความทุกข์ได้คือปฏิปทาอารมณ์ใจทรงในในมหาปฏิปทานาสูตรทั้งสี่ประการคือกายานุปัสนาเวทนานุปัสนาจิตานุปัสนาธรรมานุปัสนาครบถ้วนทรงอารมณ์อย่างนี้ทุก ตลอดเวลาการขัะที่ยังมีความรู้สึกว่าเตื่นอยู่ให้เห็นอริยสัจจริงๆสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบท่านบอกว่ามีการดำริออกจากกามหนึ่งดำริในอันที่จะไม่พยาบาทหนึ่งดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่ง การดำเิออกจากกรามก็ไปนั่งคลาปฏิกูลบับทาตุบับนวสีเก้าคลาให้มันขึ้นใจให้มันติดใจอยู่ตลอดเวลาเจนทั่งมองเห็นอะไรในโลกทั้งหมดมันสกปร,รกไปตามความเป็นจริงของมันไม่ใช่ว่ารมฝืน คือย,ยอมรับนักถือความจริงของมันไม่ไปฝืนความจริงมันสุกโปรกจริงรู้ว่าสุกปรกจริงแล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่ผูกพันในสิ่งที่สุกโปรกนั้นมีความรังเกียจเห็นคนคนดีเห็นสัตว์คนดีเห็นว่ามีสภาพราะสภาวะเต็มไปของหน้าเกลียดโซโครกมีการสีเสียน เป็นอารมณ์ปกติเรียกว่าเอกคตารม์ําริในอันที่จะไม่พยาบาทดําริในอันที่จะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็ทรงพรมีห a n สีเราเคยสอนกันมาแล้วเราเคยรู้กันมาแล้วบอกให้มีอารมณ์ประจำอยู่หากว่าท่านทั้งหลายมีทิบบาทสีมีพรมหม i h a รสี แล่มีจรณะสิบห้ามีบรมีสิบละนิวรห้าตามที่ผมเคยพูดกับท่านว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงประจําจิตไว้ตลอดเวลาและไม่ลืมว่านิพานัสสจิกริยายะเอตังกาสาวังคติตวาซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัส เพื่อทำให้แจ้งสิ่งนิพาน์ถ้าอารมณ์ท่านทรงอยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าสัมสมาสังกัปปะดำริชอบคือจิตตั้งนึกชอบไว้เสมอเสมอและการเรี่งสามรายการนี้การจะต้องออกจากการมการจะไม่พยายามบจะไม่เบียดเบียนไม่ต้องไปหามันมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วครบถ้วน สามสัมมาวาจาวาจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสีรดยการได้แก่วาจาที่พูดปดพดเท็จวาจาส่อเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันวาจาหยาบคายได้แก่นินทาว่าร้ายเสียดสี แล้วก็วาจาทำลายประโยชน์ทำให้คนอื่นเสเถีอนใจนนที่นินทาคนน้นนินทาคนนี้นินทาพระองค์นั้นนินทาชคนนทาีคนนี้นิน,นทาใยายแก่คนนั้นนินทาตาแก่คนนี้จงรู้ว่าถ้าเรายังนินทาเขาอยู่สแสดงว่าเราเลวกว่าเขามากเขาถึงแม้ว่าจะมีจริยาไม่ดีเขายังไม่นินทาใคร เป็นอันว่ากิเลสยังฝังอยู่ในใจเขามันยังไม่ไหลมาถึงปากขอ้งตัวเรานินทาว่าร้ายเขาได้แสดงว่ากิเลสมันเลยหัวใจล้นออกมาถึงปากมันเลวแสนเลวผมอยากจะบอกว่าเลวกว่าสติฉันเพราะสติฉันมันยังไม่นินทาไม่ด่าไม่ว่าใครหรือว่ามันด่ามันว่าผมฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ เป็นนั้นว่าวาจาชอบก็ต้องใช้วาจาอย่างนี้ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตตามธรรมตามินัยวาจาที่จะพูดกันไปเวลานี้เราเรียนมหาสติปัฏฐานสูตรเวลาที่เราจะคุยกันแล้วก็ปรารบเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช้ได้เนี่ยอย่างนี้เรียกวาจาชอบ สัมารกรรมตะทำการงานชอบทำการงานชอบคือต้อบอกว่าเวัณก,กายาทุจริตหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรมอย่างนี้จัดว่ายังไม่ควรจะเรียกว่าอยู่ในอเริยสัตว์ในอเรียสตัต้อ,อก็หมายทำการงานชอบ คือหาทานทําลายทุกขหรือหาการทําลายทาลายเขตของความทุกข์ได้แก่ตัญหาตัณหามันเกิดขึ้นมาจากสภาวะอันใดหาธรรมะที่เป็นศัตรูกับมันเข้าประหัตประหารทันทีื่อรวมความอาการงานของจิตของเราที่มีอยู่ก็คือการทรงพระกรรมฐานตลอดเวลา ทรงอารมณ์มหาติปทานานสูต,ตรในตลอดเวลาตั้งแต่อนาปานุสติกรมฐานมาจนทั้งถึงอริยสัจนี่จัดว่าเป็นการงานที่ถูกต้องเป็นการงานที่ตรงกับระบบของเราตามความเป็นจริงที่เราทรงกันอยู่ถ้าหากว่าการงานของจิตมีอย่างนี้แล้วการงานภายในใจมันดีการงานข้างนอกมันก็ดีทั้งหมด ว่าการงานที่เราควรจะกำหนดก็นั่นก็คือเจรณะ15จัดเป็นการงานสำคัญต้องครบท้วนบริบูรณ์บารมี10ต้องครบท้วนบริบูรณ์ตามกำลังใจตลอดวัน <c oughs> แล้วก็พรม,มวิหารสอิทิบาทสการละนิวรนห นี่เป็นการงานที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดทุกลมให้ใจเขาออกอย่าไปถือนายเฉพาะเวลาท่านที่หน้าสวยแต่ใจเสียนะระมัดระวังให้ดีรู้ตัวไว้ด้วยว่ากำลังใจของเรากำลังจะพาตัวของเราไปสู่ไบยภูมินี่ผมไม่ได้ว่าใครหรอกนะ บอกให้รู้ตัวว่าท่านหน้ามันสวยใจเสียหน้าดีท่าทางดีแต่ใจเลวเลวด้วยกับหลังกระบวการใดเท่งปวงคือยังมีกิเลสด,ดูมันยังเลวอยู่ <c oughs> เราก็หาทางทำลายความชั่วนัให้หมดไป <c oughs> และนี้มาข้อสมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบการเลี้ยงชีวิตนี่ ท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในฐานที่ผิดก็หมายความอาการใดที่แบกการของทุจริตทั้งหมดเราไม่ทํากายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตอยู่ในฐานะของเราให้เหมาะสมสัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรในที่สี่สถานเพียรในที่สี่สถานนี่ผมก็ยังเล็กไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน เขาเวลานึกสักครึ่งวินาทีอกอนึกได้แล้วเพียงในที่สี่สถานนี้เท็งกล่าวไว้ในอังคุตระนิกายเพอในพระตรปิฎกทตงกล่าวว่าประทานประธานนะตรมภาษาบาลีนี่ถ้าผมนึกไม่ผิดนะแต่เข้าใจว่าไม่ผิดไม่ได้ดูมานานแล้วมันโผล่มาในใจ ประธานะคือความเพียรมีสี่อย่างคือสังวรประธานเพียรระวังไม่ความชั่วเกิดขึ้นในสันดานอารมณ์ใดที่ขัดการมมหาสติประธานนสูตรอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันมีขึ้นอย่างเด็ดขาดจำาให้ดีดีนะและก็อารมณ์ใดก็ตาม ที่มันขัดกับเจรณ 15, าสิบหขัดกับบรารมีสิขัดกับพรมิหารสี่ขัดกับการทำลายนิวรณ์หขัดกับอะไรละ่ะที่ที่บาทสอารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันเกิดขึ้น <c oughs> จงอย่าให้มันเกิดมีขึ้นเด็กขาดจำไม่ด้วยจำแล้วก็ประพุทธปฏิบัตินะ พราะว่าเราศึกษากันวันละสีเวลาปีหนึ่งสาหห้าวันศึกษากันปีละเท่าไหร่ได้อะไรบ้างแล้วละอะไรได้บ้างดูกําลังใจคนอ,องตนตนเองตนจะรู้เองถ้ายังถ้าเยอถทายานอยู่ยังถ้านองตนอยู่ก็แสดงว่าเลวเกินกว่าที่จะทรงตัวเป็นคน ข้อที่สองประหานประทานความเพียนละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วหมายความว่าความชั่วที่กล่าวมาแล้วของตนมันขัดตัวธรรมะอะไรบ้างมันเกิดขึ้นแล้วหาทางละให้มันหมดไปสามภาวนาประทานเพียนให้กุศลเกิดขึ้นในสันดานกุศลมีอะไรอารมณ์กอารมณ์ มหาธิปรธานานโสครบเจรณะสิบห้าครบบรมีสิบครบพรหมีหารสี่ครบวิธีมบายครบละนิวนครบให้มันเกิดขึ้นอนุรักษณาประทานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วรักษารมนั้นให้ทรงตัวไม่ให้เสื่อมนี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพิธปฏิบัติ นี่จึงจะเข้าถึงความเป็นนักอริยสัจเป็นนักมหาปฏิปฐานหรือว่าเป็นสาวกองสมเด็จพระชินวรก็ทีเจ็ดสัมมาสติรลึกชอบคือระลึกในมหาปฏิปฐานนาสูตรทั้งสี่ทรงกำลังจิตอยู่ตลอดวันอย่าไปทรงเฉพาะเวลาระวัง โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมันจะมาบางังไม่ยอมให้การนั่งสามรากเงาของกิเลสและก็บริวารของมันทั้งหมดเข้ามายุ่งกับใจใจของเราจะทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานาโสวดทั้งสีตลอดเวลาการที่ยังตื่นอยู่ะข้อที่8สมาสมาธิตั้งใจชอบ คือการทรงฌานสี่ไว้เป็นปกติคือทรงอารมณ์ตั้งใจชอบเมื่อทรงฌานสี่ไวแล้วก็ใช้อารมณ์จากฌานนั้นถอยหลังเข้ามาถึงอุปจารสมาธิ <c oughs> พิจารณาในมหาสติปัฏฐานาสูตรมหาสติปัฏฐานาสูตรนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีสรองสร ท่านฟังกันมาจนจบแล้วอารมณ์ยังจับใจท่านเมือเปล่าในตอนท้ายทุกข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกแต่เพียงศักตะวะวหินยังร่างกายเห็นอาศัยอยู่ก็สักแตะ่วะ่าอาศัยอยู่ ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราสักแต่ว่านี่เป็นหมายแปลอาการที่ไม่ยึดไม่ถือ ouais. ไม่เกาะไม่กลุ่มเน่ก็ทรงตัดว่าไม่ยึดถือในร่างกายของเราด้วยไม่ยึดถือในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยคือร่างกายภายนอกร่างกายภายในในคือร่างกายที่เราอาศัยอยู่ร่างกายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกโด้วยนี่ทุกข้อนี้องค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสดาสมาสมมพุทธเจา้าทรงตรัสทุกวันทุกจุดท่านฟังแล้วท่านเคยเอาไปคิดบ้างไหมว่าที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำทุกข้อพอจบท่านก็นย้ำ ทจาบว่านี่เป็นวิปัสนาญาณตัวยอดเป็นการทำลายนิวร์สัญยนสิบประการให้พินาศไปเดิ่มหน้าสกายทิธิจงอย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นนี่ความจริงการฟังของพวกท่าน มีโอกาสฟังได้มากถ้าเราดูในประวัติพระที่ได้บรรลุอารหัตผลท่านฟังถึงพวกเราฟังกันไหมเย่ยงบตาจาราเทรีท่านฟังอะไรแล้วก็ได้ได้อารหัตผลเยียงคูจุตราท่านฟังอะไร ท่านจึงได้ประสูดาบันแล้วฟังกี่ครั้งท่านพระริวัดน้องชายพระสารีบุตรท่านฟังอะไรฟังกี่ครั้งท่านจึงได้รรบรรลุอรหัตผลแล้วก็ทุกๆท,ท่านนั่นแหละอย่างพระสารีบทกับพะโมคัลา ฟังสับยวว่อว่าเยธรรมาเหตุปปปวาทีสังเหตุรงตธาโตโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสโนวโนรณูทำใดเกิดแตเหตุพระพุท,ท,ทธเจ้าทสงตะเทศของธรรมนั้นเและความดับไปของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสุวรตรัสอย่างนี้เมื่อฟังจบด้วยใสยใช้ปัญญาพิจารณาตามได้บรรลุประโสดาบัน Hey. ดูท่านฟังนิดเดียวนี่แล้วพวกเรานี่ฟังมากีิใครเป็นปะโสดาบันแล้วนดีอย่างแต่ความจริงเขาว่าของล้นตลาดมันเฟอร์ลงเฟอร์แล้วไม่มีค่าในคําสอนที่ผมสอนท่านนี่เหมือนกันก็รู้สึกว่าจะเฟอร์เฟอรไปเหมือนกันฟังกันถึงสี่เวลาท่านได้อะไรบ้าง สกายทิฐิตัดได้แล้วหรีอยังวิจิกิจชาสงสัยสกายทิฐิมีอารมณ์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่ในเราทรัพย์สินต่างๆในโลกเป็นของเราความโลภโมโทสันเป็นของเรา ความโกรธความยำบาดเป็นของเราความหลงนั่นหลงนี่นั่นเป็นของเรานี่เป็นของเรายังมีอยู่ไหมตัดตัวนี้ได้แล้วหรือยังวิจิกิจฉาความสงสัยในคําสั่งและคาสอนของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดได้แล้วหรือยังศีลปฏิประมาตความไม่มั่นคงในศีลตัดได้แล้วหรือยัง ตัดได้แล้วก็ตัดไปตัดไม่ได้ก็พยายามตัดสิ <c oughs> กามราคะตัดได้แล้วหรือย่างปฏิฆะอารมณ์กระทบก,กระทั่งจิตเกิดความไม่พอใจตัดได้แล้วรีอย่างมานะการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาตัดได้แล้วรือย่าง พุทะจะอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตไม่หวังพะนิพพันธ์ยังสายอยู่ในรมอื่นตัดได้อยางอาวิชชาคือความเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพุทธโลกสวยสดพง,งามมีความน่ารักน่าใคร่น่าอยู่น่าอาศัยกำลังใจไม่ผูกพันในในพิพนา์ตัดได้หรือยังถ้ายังตัดไม่ได้ ผมหนักใจจริงๆผมหนักใจมากเพราะว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทด่ไม่มีผลสำหรับท่านเสร็จแล้วถ้ากล่าวกันตามพระบาลีต้องถือว่าท่านเป็นอภัพพระบคุคคลเป็นคนที่ไม่ควรกระมักผลในพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นคนประเภทปทะพประมะนี่สำหรับท่านที่โบทยอยู่ถึงข้างบรษานะสำหรับพระใหม่ผมไม่ว่าคนมาไหวมันก็ไม่ว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยมันเรีว่าติเตียนคือปรารบเราก็เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นที่น่าเส้นนใดเมือ่อไก่เหินพลอย เป็นอนุนวาสำหรับมหาสติปัฏฐานสูตรสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบเกมกันทีทั้ทงนี้เพราะอะไรว่าจบผมพูดมาจบแต่ว่าท่านจะจบแบบไหนจะปฏิบัติจบระลึกไว้จบหรือว่าจบหายไปจากจิตก็เป็นภาวะของท่าน แ้ะต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านทรงกำลังใจของท่านตามัตยาอัตยาสายจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร นันนั่นอวันเอิ่นกับเอ,อ้ห่หายใจหายใจตัดปรจายเนาะเดี๋ยวรอทุกคนมากอ่อนดังประจายมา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 นั่งนั่งนัง